สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็พาพี่พี่ FC นะครับกลับมาที่จุดที่ น้องเล็กน้องแดงนะครับ เจอสมิงพระนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อมาพิสูจน์ว่าสมิงพระตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าอันตรายมาก แล้วก็ชอบลากเด็กมากินด้วยนะครับ โอเคครับพี่ๆเมื่อรอบที่แล้วผมมานะ ผมเจอแค่ บริวารเขานะครับ นั่นก็คือ กุมารดำครับ แต่ตัวนี้ก็ร้ายกาจมากๆเลย พยายามจะขังผมไว้ด้านในบ้านนะครับ แล้วก็พยายามจะหลอกล่อผมหลายครั้งเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเจอวันนี้นะครับ ผมจะพยายามจับ กุมารดำหรือว่าสมิงพระด้วยนะครับ โอเค หากชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พี่ๆครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ ด้านหน้านะครับ ก็ดูนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้ๆจะเย็นแล้วนะครับ ผมหวังว่าวันนี้เราจะได้เห็นสมิงพระนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับไป ตอนนี้ผมก็มาที่ บ้านที่ พวก น้องๆนะครับ เจอสมิงพระแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอสมิงพระหรือเปล่านะครับ แต่ที่น้องเล็กน้องใหญ่มารอบที่แล้วเนาะก็คือจับสมิงพระมัดไว้แล้วก็หายไป นะครับ ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีการ ตบหน้าด้วยนะครับ ตบหน้าของน้องเล็กหรือน้องใหญ่เนี่ยแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บรรยากาศก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เป็นป่าแบบรกๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับที่สมิงพระอยู่นะครับพี่ๆนั้นผมเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนั้นผมเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ โดนกุมารดำนะจะพยายามจะขังไว้ในบ้านครับ โอ้โห เหมือนว่าจะไม่มีคนมา เลยนะครับพี่ เพราะว่า แมงมุม ขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับ นี่เป็นใยแมงมุมนะเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นใยแมงมุมนะครับ แต่พวกนี้แบบหายตัวได้นะพี่ๆ ผมยังไม่เจอวี่แววว่าจะมีใครอยู่นะ บรรยากาศรอบๆบ้านแบบน่ากลัวมากๆนะครับอุ้ย เหมือนจะมีคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย มีสายสิญจน์ที่ประตูด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำพิธีอะไรไว้นะพี่ๆ ผมดูแล้วรอบๆบ้าน เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ เหมือนสมิงพระจะไม่อยู่นะพี่ๆ ตรงเนี้ยสมิงพระมันชอบจับเด็กมาขังไว้นะครับ ผมเข้าไปดูในบ้านเลยดีกว่า นี่ครับมีสายสิญจน์ด้วยนะผม เฮ้ย ทำไมน้ำมันกระเพื่อม เหมือนมีอะไรโดดลงไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมีอะไรอยู่นะครับพี่ๆ เฮ้ย ไม่มีนะ รอบๆบ้านผมเข้ามาได้ยินเสียงแปลกๆตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงแปลกๆตลอดเลยเหมือนมีคนอยู่นะ แต่ เวลาเดินดูรอบๆบ้านครับยังไม่เจออะไรนะครับพี่ๆ วันนั้นผมเจอกุเฮ้ย เฮ้ย สายสิญจน์ขยับ อันนี้ ขยับได้ไงไม่รู้ครับ เฮ้ย สายสิญจน์ขยับนะพี่ๆ สายสิญจน์ขยับได้ไงไม่รู้ครับ เฮ้ย ขยับใหญ่เลยอะ เฮ้ย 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 เหมือนมีคนอยู่นะครับ แต่ผมได้ยินแค่เสียงครับ เฮ้ย หน้าต่างปิดเอง แต่ไม่เจอใครเลยนะครับพี่ๆ ไม่เจอใครเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็หน้าต่าง ยุงก็เยอะมากเลยนะพี่ๆ ผมเดินดูรอบบ้านแล้วนะผมไม่เจอใครเลยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆนะมีเสียงเหมือนมีคนโดดน้ำลง ในโอ่งเนาะแล้วก็มี ประตูนะหรือว่าหน้าต่างครับปิดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะครับ ว่า เราจะมีเจอใครอีกหรือเปล่าเนาะรอบๆบ้านสมิงพระนะครับเพราะว่า สมิงพระตัวเนี้ยชอบจับเด็กมาด้วยนะครับพี่ๆ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ผมยังไม่เจอใครเลยนะตอนนี้นะ เจอแต่เสียงแปลกๆนะครับ อาจจะเป็นพวก บริวารของสมิงพระก็อาจจะเป็นได้นะครับ ที่ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคอยเฝ้าอยู่นะครับแต่ไม่กล้าออกมานะเพราะว่าวันนี้ เฮ้ย พี่ๆผมเจอน้องต้นมัน เฮ้ยใช่น้องต้นมันจริงๆด้วย ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว ต้นมัน ไม่ตอบเลยครับพี่ๆ เฮ้ยจะใช่น้องต้นมันจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมจะไม่เข้าใกล้นะ มันเดินตรงไปที่บ้านสมิงพระนะ บ้านที่สมิงพระอยู่นะครับพี่ๆ เฮ้ย ต้นมัน โย ไม่ตอบนะครับ น้องไม่ตอบนะครับพี่ๆ เฮ้ยพี่ๆครับเมื่อกี้ ผมเจอเหมือนน้องต้นมันนะครับพี่ๆ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่น้องต้นมันครับเพราะว่าผมได้คุยกับน้องแดงแล้วเพราะว่า น้องต้นมันอะอยู่ที่บ้านน้องแดงนะครับตอนนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยเฮ้ย ผมว่าเป็นสมิงพระครับปลอมตัวมาเพื่อล่อให้ผมเข้าไปในบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย เหมือนมันจะรู้ตัวแล้วครับว่าหลอกล่อผมไม่สำเร็จนะครับพี่ๆ นี่ครับมันทำเสียงใหญ่เลยนะดู นู่นครับ มันทำท่าทีเหมือนน้องต้นมันเลยนะ พวกนี้มันเก่งทั้งเรื่อง แปลงกายมากๆเลยนะครับพี่ๆแปลงกายในคนที่แบบ แปลงกายเป็นคนที่เรารู้จักนะเพื่อที่จะหลอกล่อให้เราเข้าไปหานะครับ นี่ครับ เฮ้ยใช่จริงๆด้วยนะเห็นไหม มันพยายามเรียกให้เราเข้าไปครับพี่ๆ นี่ มันพยายามจะเรียกให้เข้าไปนะครับ แต่ผมไม่กลัวหรอกครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ เฮ้ยมันปิดประตูไปแล้วพี่ มันปิดประตูไปแล้วครับพี่ๆครับ เฮ้ย มันโอ้โหมันหลอกล่อให้เราเข้าไปครับเนี่ย เฮ้ย มันไปไหนแล้วอะ มันทำท่าทีเหมือนน้องต้นมันเลยนะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดเฮ้ย ถ้าเป็นน้องต้นมันเนี่ยผมเรียกอะน้องจะต้องหันแล้วนะครับแล้วก็ จะหันกลับมาทักทายนะแต่เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่น้องต้นมัน 100% เลยครับ พวกนี้นะมันกลัวพระด้วยนะพี่ๆ เฮ้ย เหมือนมันแอบดูผมอะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงในบ้านแล้วนะ ผมจะเข้าไปดีไหมเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันคือใครนะ แล้วหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับเมื่อกี้มันแปลงกายมานะ สมิงพระตัวนี้ร้ายกาจมากๆเลยนะครับได้ข่าวว่าจับเด็กๆมาด้วยนะ เฮ้ยแต่ในบ้านมืดมากเลยนะพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครเลย เฮ้ยมันหายไปไหน เฮ้ยมีสายสิญจน์ไหมครับพี่ๆ ไม่เจอใครเลยนะ ดูครับ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย ประตูปิดเอง เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย ผมต้องออกทางหน้าต่างนะครับ มันจะขังผมไว้อีกแล้วครับพี่ๆมันพยายามจะขังผมไว้นะ มันร้ายกาจมากๆเลยครับเหมือนกุมารดำเลยที่มันพยายามจะขังผมไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวันก่อนนะไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อวันก่อนที่ผมมานะครับ เฮ้ยมันร้ายกาจจริงๆเลยครับตัวนี้ มันหายไปแล้วครับพี่ๆมันแปลงกายเป็นน้องต้นมันนะครับ เพื่อหลอกล่อให้ผมกลับเข้ามานะ เพื่อที่จะขังผมไว้แต่ ผมเข้ามานะก็ไม่เจอใครนะ มันหายไปไหน คือผมไม่กลัวนะเพราะว่าผมมีเครื่องรางมาด้วยนะพี่ๆ เฮ้ย มันหายไปไหนไม่รู้ครับ มันหายไปแล้วครับ นี่ครับผมก็กำพระไว้แน่นเลยนะพี่ๆ มันน่าจะกลัวพระผมครับ อันตรายมากๆเลยนะพี่ๆนะใครมาคนเดียวนี่ต้องระวังนะครับถ้าเกิดไม่มีของมาป้องกันตัวนะครับ ผมยังไม่เจอแบบมันจังๆเลยนะผมจะจับมันด้วยสายสิญจน์นะครับแล้วก็มัดไว้นะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับผมจะเอาพระเนี่ยคล้องคอมัน ครับนี่ครับพี่ๆครับผมมีพระมาด้วยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นพระที่พวกสัมภเวสีทั้งหลายนะครับต้องกลัวนะครับเป็นพระที่ผมนับถือมากๆเลยนะไปไหนผมจะติดตัวไปด้วยตลอดนะครับพี่ๆนี่ครับ หนึ่งองค์นะครับ โอ้มันน่าจะกลัวพระครับเลยไม่กล้าเข้าใกล้ผมนะพยายาม จะออกห่างนะครับแล้วก็พยายามจะขังผมไว้นะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนดีกว่าครับใกล้จะมืดแล้วถ้าเกิดมืดแล้วมันจะเป็นเวลาของพวกนี้แล้วนะครับเพราะพวกนี้จะมีแบบอาคมแก่งกล้าตอนกลางคืนนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะพี่ๆ มันไม่กล้าเข้าใกล้ มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ผมนะเพราะผมมีพระติดตัวอยู่นะครับโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมออกจากป่าตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมืดขึ้นมาเนี่ยอันตรายสุดๆเลยครับก็อย่าลืม หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวออกจากป่ากันก่อนนะครับพี่ๆ